สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการศุภาลัย ลอฟ แครายนะครับ โครงการนี้จะอยู่ใกล้ๆกับขนส่งนนทบุรีนะครับผม อาอยู่ตรงแยกแครายมุ่งหน้าไปห้าแยกปากเกร็ดครับผม ห้องนี้จะเป็นห้องอยู่ชั้นที่แปดนะครับ ห้องสตูดิโอขนาดห้อง สามสิบสอง ตารางเมตร เข้ามาก็จะเจอในส่วนของโซนเคาน์เตอร์ครัวครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ห้องน้ำครับ ขวามือเราจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยจะแยกโซนแห้งโซนเปียกนะครับ ก็จะมีฉากกั้นอาบน้ำให้ ห้องสภาพค่อนข้างใหม่เลยครับ ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีตัวไมโครเวฟนะครับ หนึ่งเครื่อง ตู้เย็นไซส์สองประตู ห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น ส่วนตรงนี้จะเป็น ชั้นวางรองเท้า built-in นะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วน ของโซนอยู่อาศัยก็จะมีโต๊ะทานข้าวบวกเก้าอี้หนังสองตัว โซฟาผ้าซึ่งด้านล่างเนี่ยจะมีลิ้นชักให้เก็บของได้นะครับ แล้วก็ที่นอนไซส์ห้าฟุตครับผม ที่นอนเนี่ยหัวเตียงเขา built-in นะครับ ไม่สามารถเลื่อนได้ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ ว่ามันจะอยู่ตามนี้เลยครับผม ไม่สามารถขยับหัวเตียงใดๆได้นะครับ ท้ายเตียงก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าจะเป็นแบบสามบานเปิดมีกระจกในตัวครับ built-in สูงเลย ด้านบนก็จะมีพื้นที่เผื่อจะเก็บของได้นิดๆหน่อยๆวางด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งครับ built-in อยู่ด้านหลังนี้พร้อมกระจก ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของชั้นวางทีวี พร้อมกับตัวทีวี Samsung นะครับ เป็นดิจิตอลทีวีนะครับ ไซส์ สี่สิบสอง นิ้วครับผมก็สามารถ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วดูพวกช่อง Netflix อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ระเบียงห้องจะหันไปทางทิศเหนือนะครับ ก็คือ ความพิเศษของห้องคือออกมาเนี่ยจะเจอกับสระว่ายน้ำเลย เป็นชั้นเดียวกับสระว่ายน้ำ แต่ว่าตัวชั้นนี้นะครับ ไม่คือ เขามีต้นไม้กั้น กั้นไม่ให้เข้ามาถึงห้องเราครับ ก็ค่อนข้างปลอดภัยครับผมเนี่ย ขวามือจะเป็นรถไฟฟ้าเป็นเส้นถนนติวานนท์นะครับผมเนี่ย แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของ ฟิตเนสครับ มีเครื่องซักผ้าฝาบนให้หนึ่งเครื่องด้วยนะครับ ห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ก็เป็นห้องที่เคยปล่อยเช่ามาแล้วสองครั้งนะครับ ผู้เช่าก็อยู่ครบสัญญาปกติย้ายออกครับผม ถ้าสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม